ผู้แทนที่เขาจะฝากความหวัง ผู้แทนที่เขาคิดว่าเข้ามาแล้วช่วยแก้ปัญหาให้เขาได้ ผู้แทนที่สามารถเอาสร้างเมืองที่เขาอยากให้เป็นนะครับ ผมว่าประชาชนตัดสินใจได้ผมมีความรู้สึกว่าสสครับไม่ได้มีหน้าที่แค่ในสภา
อืม อืม
อืม
ทุกความเดือดร้อนของประชาชน ผมไม่เคยปฏิเสธเลยแม้แต่ครั้งเดียว
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
รับเรื่องมาสองร้อยกว่าเรื่องแต่คุณบู้จเด็ดบอกว่า
ก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
ไปไปน่าจะแปดสิบถึงเก้าสิบแล้วนะครับผมว่า
ครับครับผม
เออสูงมากนะครับ
อืม
เราเราต้องฟังสิ่งที่ประชาชนอยากได้แล้วเอาไปพูดครับ
ครับ ครับ
วันนี้แล้วก็เป็นเรื่องของยุทธศาสตร์เพื่อไทยกับคุณบู้จเด็ดนะครับ
ครับตอนนี้ได้ตำแหน่งรองหัวหน้าพรรค
ครับ
ผมก็อยากจะรู้ว่าให้ทางบ้านได้รู้ว่าเราอยู่ในตำแหน่งรองหัวหน้าพรรคดูแลในด้านไหนบ้างตอนนี้
อ๋อครับก็ต้องบอกว่าในตำแหน่งรองหัวหน้าพรรคครับแต่ละคนเนี่ยก็จะแบ่งพื้นที่รับผิดชอบกัน
ครับ
อย่างผมเองเนี่ยก็จะดูแลในเรื่องของโซนภาคเหนือตอนล่าง
อืม
อือ
ครับผมแล้วก็จะรับผิดชอบหลักๆเลยก็คือในเรื่องของโซเชียลมีเดียครับ
ครับ
ครับ
โซเชียลมีเดียของทาง
ทางพรรค
ทางทางพรรคก็คือจะออกทั่วประเทศเลยครับ
ที่พิษณุโลกตอนนี้คุณบู้ก็ดูแลทางโซนพิษณุโลกหรือว่าโซนไหนด้วยครับตอนนี้
ครับ อย่างถ้าเป็นพื้นที่ในเขตผมเองเขตหนึ่งนะครับต้องแจ้งว่าในหนึ่งปีที่ผ่านมา
ครับ ครับครับผม
เรามีการรับเรื่องประสานร้องเรียนนะครับทั้งหมดสองร้อยเจ็ดสิบสามเรื่อง
ครับ ครับ
ไม่ว่าจะเป็นน้ำไม่ไหลไฟไม่สว่างปัญหาเล็กๆน้อยๆไปจนปัญหาใหญ่
อืม ครับ
นะครับผมรับทุกเรื่องไม่เคยปฏิเสธแม้แต่เรื่องเดียวทุกเรื่องประสานงานแล้วก็ดำเนินการแจ้งหมดอย่างดำเนินการแล้วเสร็จเนี่ยสองร้อยยี่สิบเรื่อง
อืม โอ้โห
อืม
ครับ อีก
เลยเลยห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะอย่างนี้
ครับ อีกหกสิบเรื่องกว่าเนี่ยบางอย่างยังไม่ได้อยู่ในแผนเราก็นำไปให้ผู้ที่มีอำนาจรับทราบว่ามันมีปัญหาเรื่องนี้ด้วย
ครับ ครับ อ๋อครับ
บางอย่างอาจจะรองงบประมาณปีหกเก้าปีเจ็ดสิบก็ว่ากันไปตามปีงบประมาณแต่มันสามารถชี้แจงได้ทุกเรื่องที่เรารับมาครับความจริงใจในการลงพื้นที่อย่างผมเองเนี่ยผมก็จะเน้นเคาะประตูทุกหมู่บ้านครับทุกทุกหลังเลยยิ่งเราไปหาไปรับฟังเขามากเท่าไหร่ประชาชนก็ยิ่งเปิดใจให้เรามากเท่านั้นครับมีการปรึกษาครับท่านดรสมไทยวงศ์
ครับครับครับ ครับ ครับ อ่าฮะ ครับ ครับ
ครับ
เจริญเจ้าของวังพาณิชย์ครับ
ครับ ครับ
ท่านก็แนะนำว่าถ้าในเรื่องขยะเนี่ยเราควรจะเอาขยะมาทำโรงงานแปรรูปขยะคืออาร์
อือฮึ
ดี เอฟ
ครับ
แล้วก็ได้มีการนำเรื่องนี้ครับปรึกษาท่านนายกมนชัยเวทนาถนายกอบจจังหวัดพิษณุโลก
ครับครับ
ครับ
ตอนนี้กำลังให้ทางมหาลัยครับดูในเรื่องของการจะเกิดโรงงานนี้ที่จังหวัดพิษณุโลกเป็นยังไงบ้างตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการศึกษาเรียนรู้ครับ
อืม
ครับ
ซึ่งถ้าทำขั้นตอนตรงนี้เสร็จแล้วก็มันมีโอกาสที่จะทำได้ท่านนายกก็แจ้งว่าท่านก็จะผลักดันเรื่องนี้เต็มที่
อืม แสดงว่าเรากำลังเอาเรื่องนี้ไปจอยกับสถานศึกษา
ใช่ครับ
อืมดีมากครับดีมาก
ก็ให้ดูให้ดูผลกระทบด้วยครับว่ามันมันแนวโน้มผลกระทบเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ
ครับ
มีที่ทางบ้านคุณบู้ก็ลงสมัครเลือกตั้งด้วยเป็นพี่หรือเป็นอะไรกับคุณบู้ครับ
อ๋อ ต้องต้องแจ้งว่าทางพี่ชายครับ
ครับ
อืม
พอดีผมมาลงมามาได้โอกาสเป็นสสที่พิษณุโลกเขตหนึ่งครับแต่ว่าสิ่งที่เรารับปากพ่อแม่พี่น้องที่เขตสามไว้
ครับผม อืม
เราไม่ได้ เราไม่ได้ทิ้งไปไหน
ไม่ได้ทิ้งคุณบู้ตอนแรกลงเขต
เรายังมี
ลง
สามใช่ไหม
เขตสามครับ
เขตสามไงแล้วก็
อ่าอ่าผมจำได้อยู่
มาครั้งนี้ก็เป็นเขตหนึ่ง
ครับเพราะงั้นน่ะมันมีมันมีสิ่งที่เรารับปากพ่อแม่พี่น้องว่าถ้าเราได้มีโอกาส
อืม อืม ครับ
เราจะผลักดันแก้ปัญหาแล้วก็ประสานงานในส่วนที่ที่พ่อแม่พี่น้องแจ้งเรามาทั้งหมด
ครับ
ในวันนี้ผมไม่สามารถไปลงพื้นที่เขตสามได้
อ๋อใช่
เพราะว่าทางพรรคให้ผมดูแลที่พื้นที่เขตหนึ่งต่อ
อ่า
อืม
ก็เลยส่งพี่ชายครับพี่ชายแท้ๆเลย
พี่ชายก็ซึ่งเราจะได้สารงานที่เราค้างไว้อยู่โอ้สำคัญมาก
ใช่ครับใช่ครับ ครับ ก็ในสิ่งที่เรารับปากชาวบ้านไว้ในข้อที่เป็นปัญหา
อ่าครับ ครับ
ผมยังดำเนินการแก้ไขให้อยู่ครับอย่างยกตัวอย่างตอนน้ำท่วม
ครับ
น้ำท่วมล่าสุดเนี่ยครับที่พิษณุโลก
อืม เชียง อืม
ครับ
พิษณุโลกก็จะมีน้ำผ่านแม่น้ำน่านเข้ามาเยอะก็จะเข้าท่วมชุมชนต่างๆตอนนั้นผมก็ตั้งศูนย์ประสานงาน
ครับ ครับ
standby แทบจะยี่สิบสี่ชั่วโมง
ครับ ครับ
อืม
ถ้าที่ไหนมีพื้นที่ที่เป็นเคสอย่างที่ผู้สูงอายุหรือว่าทางมีผู้ป่วยติดเตียงต้องการเคลื่อนย้ายเราก็จะประสานเข้าช่วยอย่างรวดเร็วเลยครับเพราะ
อืม
ครับ
ว่าพวกนี้รอไม่ได้ครับอย่างผมเองอะผมทำโครงการเอารถเข็นมาขายครับจ่ายได้ด้วยรอยยิ้ม
ครับ อืม
เราจะมีการนำวีลแชร์เนี่ยไปให้ทางประชาชนในในพื้นที่
อ่าเห็นเห็นครับ เห็นครับ
ค่อนข้างเยอะ
ครับ
แล้วผมมีความรู้สึกว่าบางครั้งผู้ป่วยติดเตียงครับเขาอยู่ในห้องแคบๆสภาพจิตใจมันหดหู่
อืมครับ
ครับ
แล้วครั้งแรกที่เรารถเข็นไปให้อะเขาออกมาหน้าบ้าน
อืม
ครับ
รอยยิ้มเขามีความสุขมากเลยนะครับ
ครับผม
เขาแค่เห็นคนขับไปขับมาแล้วเขาทักทาย
ครับ
เราก็เลยมีความรู้สึกว่าก็ทำโครงการเอารถเข็นมาขายจะได้ด้วยรอยยิ้ม
อืม
อืม
แล้วก็จะมีต้องแจ้งว่ามีนักธุรกิจหรือมีบางคนที่เขาเอารถเข็นมาร่วมกับเรา
ครับ ครับ
เราก็เป็นตัวกลางครับ
ตอนนี้ทั้งหมดกี่กี่คันแล้วครับที่ออกไปเนี่ย
ในการเชื่อม โอ้โหน่าจะหลายร้อยแล้วครับ
โอ้หลักร้อยแล้วนะครับ
หลายร้อยครับ
คือคุณบู้เนี่ยผมเห็นทำตั้งแต่แรกๆนะ ตอนที่ยังไม่เป็นสสนะครับ
ใช่ผมทำมา
คือผมตามมาคุณบู้แจกอยู่ตลอด
ครับ ทำมาตั้งแต่ปีหกสองแล้วครับ
พี่โรจน์